สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถบ้านพร้อมใช้งานนะครับ จัดทรงสวยๆเลยครับคันนี้ สวยงาม VIP ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ เป็น Nissan Sunny Neo นะครับ เป็นโฉมท้ายแตงโมแล้วนะครับ คันนี้รุ่นตัวท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสี่ ครับ เกียร์ออโต้สีดำเดิมๆเลยนะครับ สีโรงงาน สวย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ หลักหมื่นนะครับ พร้อมใช้งานเล่มเอกสารพร้อมโอนครับ มี Airbag เอ บี เอส ครบๆนะครับ ใช้น้ำมันได้ทั้ง เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ เลยนะครับ คันนี้ดิสเบรกทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เป็นตัวท็อป ภายในก็สวยสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะเดิมโรงงาน ภายนอกขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเงางามวิ้งวิ้งเลยนะครับ คันนี้ เครื่อง คิว จี หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ เดินเรียบไม่สั่นนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนก็ปกตินะครับ ขับไกลได้สบายๆครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เปลี่ยนนิ่มนวลไม่กระตุกเข้าครบทุกเกียร์นะครับ ช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง ตกหลุมไม่ดัง บอดี้เดิมๆนะครับ สวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ ระบบแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ หลังคาสวยเรียบนะครับ ไม่มีรอยพลิกคว่ำชนหนักนะครับ ล้อแม็กสวยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ ขึ้นลงครบๆ แอร์เย็นตัดปกตินะครับ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยครับ คันนี้พวงมาลัย power นะครับ มี Airbag เอ บี เอส ครบๆนะครับ เครื่องเสียง Kenwood ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth นะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเลยครับ เบาะหนังนะครับ มีสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบๆครับ ตัดกับแผงสวิตช์ลายไม้ครับ สวยงาม VIP กันเลยทีเดียวครับ ชุดยางอะไหล่แม่แรงมีครบๆนะครับ อุปกรณ์เกวัดทุกอย่างใช้ได้ครบปกติเลยนะครับ หากเจ้าของรับรองนะครับว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อจมน้ำนะครับ หากตรวจพบยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ เอกสารก็ครบพร้อมโอนเลยนะครับ และยังรับประกันการโอนด้วยนะครับ โอนไม่ได้ก็คืนเงินเต็มจำนวนเช่นกันนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้ครับ คันนี้ดูรถได้ที่สมุทรปราการนะครับ ซอยแบริ่งนะครับ และก็ยังมีบริการส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ สามารถเช็คโปรไฟล์เจ้าของได้จาก Facebook นะครับ เช็คดูที่หน้า Facebook เจ้าของเลยนะครับ เครดิตดีมากๆครับ ชื่อ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือฟังรายละเอียดไม่ทันก็เปิดดูได้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมลงรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ